สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับเบิดชัยบอนสีเนาะ วันนี้เบิดชัยมีบอนสีต้นโตมานำเสนอนะครับ นี่เห็นไหมชายชน โอ้โหลากทะลุกระถางละ <laughs> ชายชน โอ้ต้นนี้สวยเนาะ ป้ายทุกใบทุกท่านดูสิ มันป้ายทุกใบเลยนะครับ วันนี้ก็ฝนไม่ตก ฝนไม่ตก ก็ไม่มีโปรโมชั่นฝนตก เฮ้ <laughs> ล้อเล่นนะครับอ่ะแจ้งค่าส่งก่อนวันนี้เอาใจคน ชอบบอนสีต้นใหญ่แล้วกัน แจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งก็เหมาเหมา แบบโอนห้าสิบบาท แบบเก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาหกสิบบาทเหมือนเดิมส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส นะครับทุกท่านสวนเบิดชัยส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ แบบ อี เอ็ม เอส ด้วยเนาะ โอเค ต้นนี้ต้นที่หนึ่งชายชนดูสิ โอ้โห แล้วหลอดใหม่นี่คือแดงมากเลยนะ แล้วแต่ละใบนี่คือแบบแดงแบบ แดงสวยอะทุกท่าน แดงสวยมาก ต้นนี้ขอในเอ้ยอยู่ในกระถางหกนิ้ว ต้นนี้ขอในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสำหรับชายชนต้นนี้ ใครที่แบบ อยากได้ชายชนอะซื้อต้นนี้ไปจบเลยนะเนี่ย ไม่ต้องเอาต้นเล็กไปเลี้ยงนะ <laughs> เอาต้นโตๆนี่แหละไปเลี้ยง จบเลยนะครับเนี่ย นี่ดูมันป้ายสวยทุกใบทุกท่าน นี่ชายชน ต้นนี้ขอในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ป้ายสวยต้นโตดูขนาดต้น สวยงามสวยงาม เออ เห็นอะไรเหลืองๆไหม นี่ไง สีฤกษ์งามทุกท่านดูต้นโตแล้วนะครับ นี่กัดสีแล้วด้วยดูสิ ว้าว สวยมากสีฤกษ์งามต้นนี้ ดูครับกระถางหกนิ้วเหมือนกันเนาะต้นโตทุกท่านดูไซส์แม่พันธุ์เลยนะเนี่ยเริ่มกัดสีมาละนี่สีแดงเข้าปลายปลายมาแล้วนะครับ ด่างทุกใบนะครับ สีฤกษ์งามด่างเหลือง ต้นโต ต้นนี้ขอในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ทุกท่านสำหรับสีฤกษ์งามต้นนี้ดูสิอืมวันนี้ก็มีแต่ต้นโตๆนะขายอะ <laughs> ต้นเล็กไม่ค่อยมีละเรามาลองแบ่งปันไซส์กระถางแบบนี้บ้างนะครับนี่ สีฤกษ์งามกระถางนี้สวยงามดู โอ้เหลืองอลามดูความสูงของเขา โตแล้วนะ โตแล้วนะครับ สีฤกษ์งามหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับสำหรับสีฤกษ์งามต้นนี้ ชมพูทวีปไหมทุกท่านต้นนี้ชมพูทวีปแยกหน่อนะครับดูนี่ สวยงามเลย เป่าเมื่อกี้คือเป่ายุงนะ <laughs> ยุงมันมาตอมเลยเป่านะครับ นี่ครับ ชมพูทวีป ต้นนี้กระถางห้านิ้วนะครับ กระถางห้านิ้วแยกหน่อเนาะ ชมพูทวีปกระถางนี้ขอหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยบาท นี่ดูความสวยของเขา อันนี้คือแก่นะครับเนาะ กัดสีมาสวยแล้วดูป้ายสวยเลยนะครับ ชมพูทวีปนี่เป็นไม้ที่แข็งแรงนะ ใครยังไม่มีนะครับ อันนี้แยกหน่อ มีหัวนิดๆแล้วแหละ อันนี้แยกหน่อนะครับ ชมพูทวีปแยกหน่อ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ ดูทุกท่าน รู้สึกชมพูทวีปจะเริ่มกลับมานะครับ ทางจีน ทางจีนเป็นที่ต้องการมากสำหรับชมพูทวีปเนาะ นี่ครับ เอาไปเลี้ยงติดสวนไว้ทุกท่าน เลี้ยงนอกตู้ได้สบายมากชมพูทวีปอ่ะ อันนี้ก็อยู่นอกตู้มาก่อนนะเนี่ย อันนี้ผมแยกหน่อก็เลยเอามาอนุบาลไว้ในตู้นะครับนี่ จริงๆแล้วเลี้ยงนอกตู้แหละ มันหน่อออกเต็มเนาะ <laughs> หนึ่งร้อยบาทครับ ชมพูทวีป บอนสีพริกกับเกลือไหม นี่พริกกับเกลือ นี่ครับ เห็นไหม อันนี้อยู่นอกตู้ <laughs> ดูฝนตกหำเขา <laughs> กระถางหกนิ้วมีหัวนะครับ อันนี้มีหัวแล้วนะครับเนาะ พริกกับเกลือ พริกกับเกลือกระถางหกนิ้วต้นนี้เอาไปที่แปดสิบบาทนะครับ นี่หกนิ้วนะทุกท่าน หกนิ้ว แปดสิบ แล้วใบใหม่ออกมากำลังสวยเลย เป็นบอนสีที่ไม่ได้มีดงมีด่างอะไรกับเขาหรอก แต่เม็ดสีเขาสวยนะครับ เป็นสีแดงนี่หมายถึงพริก สีขาวนี่หมายถึงเกลือนะครับ ดูเผินๆนี่ คล้ายๆเออสาวน้อยป่าแป้ง แต่ไม่ใช่นะทุกท่าน อันนี้พริกกะเกลือแผลงมาจากบอนสีมนต์สวรรค์เนาะ นี่ครับ พริกกะเกลือมีหัวแล้วนะครับ อันนี้หัวโต หัวก็ใช้ได้อยู่นะครับ ไม้นอกตู้เนาะ แปดสิบบาทครับ พริกกะเกลือต้นนี้ อันนี้เอาลงไว้เผื่อมีคน เผื่อมีคนอยากได้ <laughs> เผื่อมีคนอยากได้เนาะ พริกกะเกลือ แปดสิบบาทครับ มาทุกท่านผมให้ดูบอนสีต้นนี้ก่อน โอ้โห ใครชอบสีแดงเนาะ แดง ดูกระดูก รูปใบโพ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าบอนสีสายพระเนตร จริงๆแดงกว่านี้นะ แต่ช่วงนี้ฝนมันตกน้องไม่ค่อยโดนแดด ไม่ค่อยได้แดดนะครับ สีก็เลยดูอาจจืดๆชีดๆซีดๆไปหน่อย สำหรับสายพระเนตร อันนี้คือแบบแก่แล้วกัดสีเต็มที่เลยนะครับ กระดูกเขียว ทุกท่านดูข้างในเป็นรูปใบโพนะครับเนี่ย สวยงามมากสายพระเนตร วันนี้ผมมีต้นลูกแบ่งสายพระเนตรกระถางหกนิ้ว คือต้นนี้ นี่เริ่มกัดสีมาแล้วดูสิ นี่ครับสายพระเนตร กระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่ดี สายพระเนตร สายพระเนตรเอาไปร้อยห้าสิบแล้วกัน ร้อยห้าสิบ เริ่มกัดสีมาแล้วนะครับทุกท่าน นี่ครับแต่อันนี้คือกัดแบบเต็ม steam อ่ะอันนี้คือกัดสีแบบ เต็มมากเลยนะครับอันนี้คือต้นแม่ของเขา เลี้ยงไปมันจะเป็นแบบนี้นะสายพระเนตรอ่ะเนี่ยครับดู สวยครับแดงแบบ ใครชอบอะไรแดงๆเนาะแดงเขียวแบบแดงสดๆได้แดดมานี่แดงแบบดีมาก ก็ต้องสายพระเนตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นนี้กระถางหกนิ้วโตแล้วครับดูเริ่มกัดสีมาแล้วนะครับนี่ นี่ครับสายพระเนตรเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นนี้ทุกท่านเลกาซี่ดูสิ เลกาซี่กระถางหกนิ้วต้นโตนะครับเนี่ย ดูป้ายเขียวมาแล้วเลกาซี่ต้นนี้ ขอในราคาสองร้อยแล้วกัน <laughs> สองร้อยบาทสำหรับเลกาซี่ต้นโตเอาไปเลี้ยงอีกนิดหนึ่งทุกท่านก็น่าจะผ่าได้แล้วก็น่าจะได้ลูกแต่บางคนตอนนี้เอาไปนี่ผ่าได้เลยนะเนี่ยได้สัก สองชิ้นสามชิ้นน่ะน่าจะได้แล้วนะครับนี่ สองร้อยบาทครับสำหรับ เลกาซี่ต้นโตกระถางหกนิ้วเลยทุกท่านต้น ต้นโตมากนะครับเนี่ย ดู โอ้ป้ายเขียวมาสวยเลยอันนี้อาจจะป้ายน้อยไปหน่อย แต่ขอราคาสองร้อยแล้วกันสำหรับเลกาซี่เนาะ นี่ครับรายละเอียดของเขาสองร้อยบาทนะครับเลกาซี่ ต้นโตมากดู สวยอะ ฟอร์มก็สวยด้วยนะครับเนี่ยต้นเนี้ย ฟอร์มดีน่าเก็บไปทำแม่พันธุ์ สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ไผ่สีสุกนี่เป็นบอนแบบ บอนใบไผ่แล้วก็ด่างสวยนะครับนี่ไผ่สีสุกใครยังไม่มีอ่ะ <laughs> ต้องเอาต้นนี้ไปต้นนี้ขอในราคาสองร้อยห้าสิบนะครับสำหรับไผ่สีสุกเนาะทุกท่านต้นโตแล้วนะครับดูกระถางหกนิ้ว ไผ่สีสุก โตแล้วนะครับแล้วดูลายเขาสวย สองร้อยห้าสิบบาทครับไผ่สีสุกต้นโต ไม่ต้องเลี้ยงต้นเล็กๆเอาไปนี่ตั้งฟอร์มทำแม่พันธุ์ได้เลยนะครับเนี่ยสำหรับไผ่สีสุกเนาะ นี่ครับสวยมากเป็นบอนใบไผ่ที่สวยอีก อีกต้นหนึ่งน่าสะสมอีกต้นหนึ่งสองร้อยห้าสิบนะครับไผ่สีสุกโอเคครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการแบ่งปันบอนสีเนาะเป็นบอนต้นใหญ่เผื่อ <laughs> เผื่อมีคนชอบ <laughs> แบ่งต้นเล็กๆเผื่อคนแบบ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเอาต้นใหญ่ๆบ้างนะครับสนใจบอนสีก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับโอเคครับวันนี้เบิร์ดชัยก็ลากันไปก่อนเนาะรู้สึกว่าร้อนมากอบอ้าวนะครับฝนก็จะตก เดี๋ยวต้องรีบออกไปทำงานอีกนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ